อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
และนี่นะคะคือการแสดงกองศึกนะคะ
โอ้โห
จากวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ หนักแน่นกันมาก ๆ เลย วันนี้จัดเต็มเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็สำหรับการจัดงาน T-Pop Festival สองพันสิบห้า มหกรรมดนตรีณประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุประสงค์พิเศษมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างการรับรู้นะคะ ว่าปีนี้คือปีท่องเที่ยววิถีไทยค่ะ และความสนุกสนานแบบวิถีไทยด้วยนะคะ ซึ่งรวมถึงการกระตุ้นการตัดสินใจให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายเลย
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นชาวจีน ชาวฮ่องกงไต้หวันเกาหลีนะคะ ให้เดินทางมาที่นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังก่อให้เกิดรายได้การท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ So T-Pop Festival twenty fifteen's goal is for the tourism promotion of Thailand because Thailand has a lot, a lot of places to travel, whether it be up north, down south, east and west, everywhere.
อือฮึ Yes. Yes, and we also have rich of resource of food, culture, and everything. So beautiful, so interesting.
ใช่แล้วครับ และลำดับต่อไปนะครับ ผมก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดงาน T-Pop Festival สองพันสิบห้า มหกรรมดนตรีณประเทศไทยอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านมนเทียนทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับพลตรีสันทัศน์นันทิภาคีรัน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า คุณยุทธพลอังกีนันท์อดีตสสจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และคุณนพดลภาคพรตผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอร่วมเชิญขึ้นบนเวทีด้วยครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เอาละครับ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันพร้อมๆกันเลยนะครับท่านประธานด้วยนะครับกับทุกๆคนด้วยนะครับ นับพร้อมๆกันเลย ห้า
ห้า
สี่สามสอง
สี่ สามสองหนึ่ง
หนึ่ง โอเคครับ นี่ครับ เปิดงานแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นนะคะ กับศิลปินพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกันนภัทรคุณตั้มวราวุฒินะคะ China Dolls และ Catria English ร่วมกับวงออเคสตราของเราบนเวทีค่ะ
อ่าใช่แล้วครับ เตรียมตัวมากันแล้วนะครับ และสำหรับบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นหรือว่า Love at Sundown ก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกเลยนะครับที่ออกมาบรรเลงสู่ประชาชน
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเพลงยอดนิยมของพระสงฆ์นิกรไทย จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ So the next song that we're going to play here is Love at Sundown, a jazzy song, a composition by the Thai King and very popular among the Thai people.
อือฮึ
We hope everyone enjoys it.
อือฮึ Please welcome our singers and artists
เอาละครับศิลปินมาแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
to join this song.
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับบทเพลงราชนิพนธ์ Love at Sundown ยามเย็นค่ะ
แดดร้อนร้อน เหมือนทินนครจะตัดเมฆา ทอแสงเรืองอารามชุ่มน้ำตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้ใจต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยกอดกัน ทุกวันคืนเรื่องรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ เหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนร้อน หากทินนครจะลาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แต่ก่อนเคยกอดกัน ทุกวันคืนเรื่องรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ เหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนร้อน หากทินนกรจะลาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม
โอเคครับ นี่แหละครับ T-Pop Festival สองพันสิบห้า มหกรรมดนตรีณประเทศไทยได้เปิดเป็นอย่างทางการแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ泰国免费大型演唱会现在正式开始了
อ่า
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านประธานรวมถึงศิลปินทุกท่านนะคะ ร่วมให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
ครับ
และขอเชิญนะคะ พี่ป้องณวัฒน์รวมถึงพี่โออนุชิตนะคะ ร่วมถ่ายภาพนี้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
อ่า มาเลยครับเชิญเลยครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ